สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เข้า มาทำอาหารอยู่อาหารกินต้อนรับปีใหม่เนาะครับนี่อันนี้ก็ผักกวางตุ้งกำลังเป็นดอกงามๆเลยเก็บมาหลายๆเลยครับนี่ ประมาณสี่ห้ากอ อันนี้คือครับนี่ ดอก ดอกผักปลังกำลังอ่อนๆเนาะเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆเข้ามาครับ นี่ก็พริกแกงส้มตำเองเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้เนาะนี่ก็มะขามเปียก ใส่เป็นตอนไปเลยบ่ต้องแช่น้ำแล้วครับนี่เอาไปต้มให้เขาเปื่อยเปรี้ยวๆนี่ก็น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆของแซ่บของมัก ตามแบบบ้านนาอีสานเฮาครับมื้อนี้ ที่มาทำอยู่ทำกินง่ายๆแกงส้มปลาทู นี่ ใส่ผักกวางตุ้ง กะดอกผักปลัง ตามแซ่บตามนัวน้ำกันครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาตั้งน้ำร้อนครับตั้งหม้อลงไปใส่น้ำลงไปพอประมาณเปิดไฟเตาแก๊สแรงๆ ให้น้ำเดือดเดือด พร้อมทำอยู่ทำกินครับมื้อนี้ ปิดฝาลงไป จะได้เดือดเร็วๆ โอ้เสียงน้ำกำลังเดือดพอดีนุ่นละหยวบหยวบเลยครับ มาใส่พริกแกงส้มลงไปกับมะขามเปียกใส่ไปพร้อมกันเลย ตามใจชอบเนาะอันนี้กะประมาณ พริกแกงส้มสามช้อนโต๊ะกับ มะขามเปียกนี่ ครึ่งกำมือมักเปรี้ยวเนาะรสจัดๆเดี๋ยวรอให้น้ำเดือด จะได้ปรุงรสชาติต่อไปเนาะ น้ำกำลังเดือดพอดี ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไป นี่ตามชอบตามมักกินหอมนัวๆย้อนน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนี่แหละครับ แซ่บมาก มาปรุงรสชาติใส่ผงนัวลงไปหนึ่งกระบวยน้อยๆนี่ มักแซ่บก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะตามแซ่บตามมักครับ นี่ก็มาใส่ตามไปด้วยน้ำตาลทราย นิดหน่อยครึ่งกระบวยน้อยๆเนาะเพราะว่าแกงส้มนี่เขาจะมีรสเผ็ดรสเค็มรสเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อ แก้จัดหน่อยนึงจะได้นัวๆเข้ากันเนาะตามมักถ้าบ่ชอบก็บ่ใส่เนาะ มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเนาะ มากินหอมหวนๆเลยมาชิมรสชาติ ว่าพอดีหรือยังหรือเจ็บปรุงอะไรเพิ่มเนาะ อุ้ยร้อนๆเลย อู้กำลังนัวๆแต่ว่าขาดเค็มไปหน่อย เดี๋ยวมาเติมน้ำปลาลงไปเพราะน้ำปลาร้านี่ก็ใส่ไป พอดีเนาะเดี๋ยวความเค็มยังบ่ถึง ใส่น้ำปลาลงไป จวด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  นี่เดี๋ยวก็จะใส่ผักเยอะอยู่นี่เพิ่มความเค็มนิดหน่อย พอดี น้ำกำลังเดือดพอดีเลยรสชาตินัวๆใส่ปลาทู ปลาทูหนึ่งเนาะแต่ก็เอาไปทอดก่อน เขาจะได้มีกลิ่นหอมเวลาทอดเนาะ นี่ ของแสบของหมักบ้านๆแหละปลาทูนี่ก็มีประโยชน์มีไอโอดีน บ่เป็นคอพอกเนาะ มาใส่ดอกผักปังตามลงไปเลยจากใส่ปลาทูไปแล้วเนาะ พอดอกผักปังนี่เขาจิอยากเปื่อย ใส่พร้อมกันเลยรอให้น้ำเดือดๆเนาะที่นี่เขาจะได้นัวๆเคี่ยวกึดกึดยืดจืดเนาะ ผักปังก็มีคุณภาพประโยชน์เยอะแยะหลายอย่างนะครับผม บำรุงร่างกายเนาะยังคุณภาพกะ ก็เปิดดูใน Google ก็ได้ครับนี่เขาจะบอกคุณประโยชน์ของผักปังเนาะ กินได้ทั้งยอดทั้งดอกผักปังจะต้องอ่อนๆนะครับ โอ้ยเดือดกำลังร้อนแรงพอดีเลยมาปิดท้ายนี่ใส่ผักกวางตุ้ง ใส่ทั้งดอกลงไปน้ำเนาะอุ้ยชามใหญ่จัมโบ้เลย กระทะใหญ่ๆโอ้ เทใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน ผักกวางตุ้งนี่เขาจีสุกเขาจียอบเร็วอยู่แล้วเนาะ มา สำนีพอดีแล้วครับนี่ พร้อมปิดไฟพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับ ปาด กลิ่นหอมชวนหิวมากๆ แซ่บแซ่บมือนี่น้ำกันเลยครับผม แกงส้มปลาทู ใส่ผักกวางตุ้ง กระดอกผักปลังอ่อนๆครับ